คณิตคิดเร็ว ผลบวกไม่เกิน 5 ชุดที่ 2 ข้อที่ 1 2 บวก 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 2 บวก 0 เท่ากับ 2 ข้อที่ 2 2 บวก 1 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 2 บวก 1 เท่ากับ 3 ข้อที่ 3 2 บวก 2 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 2 บวก 2 เท่ากับ 4 ข้อที่ 4 2 บวก 3 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 2 บวก 3 เท่ากับ 5 ข้อที่ 5 3 บวก 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 3 บวก 0 เท่ากับ 3 ข้อที่ 6 3 บวก 1 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 3 บวก 1 เท่ากับ 4 ข้อที่ 7 3 บวก 2 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 3 บวก 2 เท่ากับ 5 ข้อที่ 8 4 บวก 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 4 บวก 0 เท่ากับ 4 ข้อที่ 9 4 บวก 1 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 4 บวก 1 เท่ากับ 5 ข้อที่ 10 5 บวก 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 5 บวก 0 เท่ากับ 5